เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast สวัสดีครับ ผมตีครับ ยินดีต้อนรับสู่ The Nerd Learner Podcast
ครับ สวัสดีครับผม เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาครับ ผมได้มีโอกาสไป แชร์ คุยกับ น้องๆที่มหาวิทยาลัยนะครับ ประมาณสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม แล้วก็ได้ถือโอกาสได้แชร์ข้อคิดนะครับ หลายๆอย่างนะครับ สำหรับผมว่าสำหรับคนที่กำลังจะจบนะครับ หรือคนที่กำลังจะเริ่มงานงานแรก หรืออาจจะกำลังทำงานแรกอยู่ก็ว่าได้นะครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยก็แชร์ประมาณ ประมาณหยิบมาประมาณแบบเออสามข้อคิดหลักๆที่อยากจะแชร์นะครับ ก็ ก่อนจะไปถึงสามข้อคิดเนี่ย ผมเองก็ปูพรมก่อนนะครับ ก็หยิบยกแบบ เออคอนเซปต์เรื่องของอย่างอิกิไกมานะครับ ก็จริงๆแล้วหลายคนอาจจะเคยได้ยินคำนี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่า อ่าถ้าให้ทบทวนเร็วๆเนี่ยมันก็เป็นเป็นปรัชญาหนึ่งนะครับ มาจากประเทศญี่ปุ่นนี่เขาบอกว่าเออ อิกิไกเนี่ยนะครับอ่าเป็นการที่เราเราหาจุดนะครับที่แบบเออ จากสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราถนัด สิ่งที่เราทำเราได้เงิน สิ่งที่โลกต้องการนี่แหละแบบเออค้นพบอิกิไกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันก็มันก็ดีนะในทฤษฎีแล้วผมคิดว่าเป็นทฤษฎีที่ดีมากๆ แล้วก็ได้ผลมากๆ แต่คำถามก็คือว่า วันเนี้ยผมเชื่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือคนส่วนใหญ่เนี่ย อาจจะยังไม่รู้ตัวเองเลย ไม่รู้ว่า จริงๆแล้วชอบอะไรกันแน่ ไม่รู้ว่าจุดแข็งของเราอยู่ตรงไหน ไม่รู้ว่าเราถนัดอะไร ไม่รู้ว่าอาจจะไม่รู้ว่าอยากจะทำอะไรกันแน่นะครับ ไม่รู้ว่าเราเรารักอะไรกัน ไม่รู้ว่าเราถนัดอะไร แล้วก็เอาจริงๆก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรบ้างที่มันทำเราได้เงินหรือว่าโลกต้องการ อาจจะไม่เคยทบทวนนี้คือเปิดสี่ประเด็นเนี่ยก็ดี แต่ว่า เออแล้วถ้าเราทำยังไงดีล่ะ เกิดเราเออมันมีหลายๆประเด็นบ้าง ที่เราไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อีกอีกจุดหนึ่งที่ผมหยิบมาให้คิดก่อนก็คือ Start with Why นะครับ อันนี้ผมก็เคยแชร์ไปใน อี พี เจ็ด แล้วก็ผมว่ามันเป็นเล่มที่ดีมากที่จริงๆแล้วมันเกี่ยวข้องกับ สตาร์ทอัพแหละ แต่ว่า สำหรับผมอ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะที่ผมใช้ remind ทุกๆเรื่องไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องน้อยในการทำงานเนี่ย เรากลับมาถามอีกครั้งหนึ่งว่า เออ เริ่มจาก why ก่อน เรากำลังทำไปเพราะว่าอะไร อย่างผมเองก็ถามไปว่า เออ เราได้ทบทวนไปว่าจริงๆแล้วอ่ะ เรามาอยู่ตรงเนี้ยเพราะว่าอะไรนะครับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย เราทำไปทำไม นะครับ เพราะว่าบางทีคำตอบมันก็คือว่า อ๋อ เราทำไปเพื่อให้ ก็เพราะว่า พ่อแม่แบบ เออ อยากให้มาเรียน หรือว่าเพราะว่าเพื่อน หรือว่าเพราะว่า เอ่อ เห็นเขาบอกว่าเงินดีอะไรเงี้ย นานาประการใช่ไหม แต่มันก็ทำให้เราเห็นว่า เอ้ย จริงๆแล้วก่อนที่เราจะเริ่มอะไรอ่ะ เราทำไปทำไมนะครับ เพราะอะไรนะครับ Start with why แล้วก็ สิ่งที่อยากให้สังเกตก็คือว่า ไม่ว่าจะเป็นอิกิไกก็ดี Start with why ก็ดีอ่ะ สิ่งที่เราพูดกับตัวเองอยู่เสมอ โดยเฉพาะแบบคนที่เริ่มเข้าใช้ชีวิตความเป็นผู้ใหญ่เนาะ เรากำลังอยู่ใน mindset แบบ เป็นคนขับรถ หรือว่าเป็นผู้โดยสาร เรา ถ้าเราเป็นผู้โดยสารเนี่ย สิ่งที่เราพูด จะประมาณว่าอ๋อเป็นเพราะว่า อาจารย์บังคับให้มา เป็นเพราะว่าก็พ่อแม่ให้ทำเหมือนไม่ได้มีตัวเลือก เหมือนเรานั่งอยู่ในรถ เราไม่ได้ควบคุมชีวิตของตัวเอง ก็เป็นเพราะว่าคนขับรถเป็นคนคนเนี้ยเขาพาเราไปที่นี่เราก็เลยต้องมา คำตอบเราจะสไตล์นั้น แต่ถ้าเราเป็นคนขับรถ เราจะเริ่มบอกว่า เออ อ่า ก็ฉันอยากจะเรียนต่อ ปอโท อ่า อยากจะทำงานด้านนี้ อ่า อยากจะไปแบบนี้ จะเริ่มมีความชัดเจนเพิ่มเริ่มเริ่มพูดว่า เอ้ย ที่ตัดสินใจไปก็อยากเรียนด้านนี้ อยากทำงานด้านนี้นะครับ อยากเป็นนักแสดง อยากไปเรียนภาษาจีน อยากไปเรียนที่ประเทศจีน อยากจะได้ภาษา เราก็จะอยู่ในหมวดที่เรียกว่าคนขับรถ เพราะนั้นสิ่งสำคัญผมคิดว่าในจุดเปลี่ยนเนี่ยคือการที่เรา ต้องเข้าใจว่าวันนี้ ในทุกๆเรื่องในชีวิตเรา ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ การเป็นผู้ใหญ่คือ การที่เราเป็นคนขับรถ นะครับ หมายความว่าอะไรหมายความว่า ใช่ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่อาจารย์เพื่อนสนิททุกๆคนเนี่ยที่เขา feedback มามันก็เหมือนแบบก็เหมือนคนที่นั่งอยู่ในรถแล้วเขาอยากจะบอกให้เราไปที่นู่นไปที่นี่ไปที่นั่น แต่การที่เราไปตามใจเขาเนี่ยนั่นเราต้องยอมรับว่าเราอยู่ใน driver seat เราคือคนขับรถเราแค่กำลังขับรถไปตามคำแนะนำหรือไปในทิศทางที่เขาอยากให้ไปอย่ามองตัวเองว่าเราเป็นผู้โดยสารโดยเด็ดขาดนั่นหมายความว่า มันอยู่ในจุดที่เราจะเริ่มรับผิดชอบ กับอะไรที่จะเกิดขึ้นกับการตัดสินใจต่างๆหลังจากนี้ เพราะเราคือ คนขับรถ และรถก็คือชีวิตของเรานี่นะครับอ่ะปูพรมไปได้เยอะมากนะครับก็ มาเข้ากับสามข้อคิดและคำแนะนำละกันอันดับหนึ่งเลยผมก็เลยเปิดด้วยอะไรที่แบบผมว่าแหวกแนวแล้วกันผมเลยตัดสินใจหยิบอันนี้มาครับบอกว่า งั้นทำในสิ่งที่เราไม่ชอบ ทำ ในสิ่งที่เราไม่อยากทำ นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยแบบอันนี้ผมอิงประสบการณ์ตัวเองด้วยคือ กลายเป็นว่าเราอายุยี่สิบต้นๆเราอาจจะแบบ เราอาจจะยังไม่ได้ผ่านประสบการณ์มาเยอะแยะมากมาย เราอาจจะอยู่ในกรอบที่เรารู้สึกว่าเรารู้และเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรอยากทำอะไรไม่อยากทำอะไรแต่แต่จากประสบการณ์ที่เห็นคือเรื่องแบบเนี้ยมันเปลี่ยนได้ตลอด นะครับสิบปีที่แล้วสิบปีข้างหน้าอาจจะไม่เหมือนเดิมเลยก็ได้นะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เราวันนี้เราคิดว่าเรากรอบเราชัดแล้วอะเราตีกรอบให้ตัวเองตีกรอบทำให้เราอยู่ในแค่ comfort zone นะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่มันจะทำให้เราเติบโตแล้วก็พัฒนาและ where the magic happens อะ ก็คือนอก comfort zone นะครับมันก็เลยเป็นที่มาว่าเฮ้ย บางครั้งเราเลยจำเป็นที่ควรที่จะทำสิ่งที่เรา ไม่ชอบแล้วไม่อยากทำบ้างและปกติแล้วถ้าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนเนี่ย นะครับ มันมักจะมีอารมณ์แบบนี้เข้ามาอยู่แล้วอ่ะสมมุติว่าวันนี้บอกว่าอยากเรียนภาษาจีนอย่างเงี้ยหรืออยากเรียนภาษาอังกฤษอ่ะ เออ ต้องอ่านหนังสือ ต้อง ลงคลาสต้องทบทวนเนื้อหา มันจะมีโมเมนต์ที่เราไม่อยากทำพวกนี้ ใช่ไหมครับเพราะว่ามันง่ายกว่าไงที่จะ swipe TikTok ที่จะเปิด Facebook ที่จะเล่นเกมที่จะทำอะไรที่ผ่อนคลายเอ้ยเหนื่อยแล้วสมองล้าแล้วไม่ไหวแล้วมันก็เลยทำให้เราไม่ได้ไปถึงสิ่งที่เราอยากทำจริงๆมันก็เลยมีกราฟหนึ่งที่บอกว่าเออเนี่ย มันอยู่ที่ว่า เรากำลังเลือกอะไรระหว่าง easy to do กับ not easy to do บางทีมันแค่แบบถ้าเรามีวินัยนิดนึงอ่ะสิ่งที่มันแบบง่ายๆเราสามารถทำไปเรื่อยๆ มันก็ทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ แต่ถ้าเราแบบ เออไม่ได้โฟกัสตรงนั้นอ่ะมันก็หลุดไปเลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคำถามคือว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอก นะครับว่าเราชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไรกันแน่ นะครับแล้วถ้าเราได้เปิดใจอ่ะในช่วงแรกๆอ่ะ มันก็ทำให้เราได้ ประสบการณ์ แล้วเราอาจจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นก็ได้นะครับ วันเนี้ย นะครับในบริษัทผมผม เพิ่งโปรโมทนะครับ คนหนึ่งขึ้นมาเป็น ซี โอ โอ นะครับก็ถือว่าเป็นมือขวามือซ้ายนะครับ แต่ตอนที่เขาเข้ามาทำงานกับเราอ่ะ เขาเป็น Mobile Developer จบใหม่มานะครับแล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ชอบคุยกับคนเขาไม่ได้เขามีหลายอย่างที่เขาไม่ได้ถนัดมาก แล้ววันนี้เนี่ย เขามาอยู่ในตำแหน่งนี้ ถ้าย้อนกลับไปผมคิดว่าณวันนั้นน่ะ เขาไม่คิดเลยด้วยซ้ำ อาจจะไม่มีทางคิดเลยว่าเขาจะขึ้นมาอยู่ในตรงนี้หรือในตรงนั้นตรงนี้เลยก็ได้มันบางทีชีวิตเราไม่รู้หรอกครับเราก็เลยเห็นคนเยอะแยะมากมายเป็นเรื่องปกติมากเลยที่แบบจบมาอีกสายดึงแล้วก็ทำงานอีกสายดึงมันแทบจะแบบ เออมันก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรถูกไหมนะครับ อ่ะไปอย่างที่สองเลย ทำให้เต็มที่ครับ ทำให้เต็มที่ ผมคิดว่าอันนี้เป็นหนึ่งใน philosophy ผมเหมือนกันคือถ้าวันนี้ทำอะไรผมพยายามทำอย่างเต็มที่แล้วก็สิ่งที่ค้นพบคือว่า เกี่ยวทุกๆการตัดสินใจทุกๆอย่างที่เราทำเล็กๆน้อยๆอ่ะจริงๆแล้วมันมันมีผล ใช่ไหมทุกๆอย่างเล็กๆน้อยๆทำให้เรามาถึงวันนี้ทุกๆการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆตื่นเช้ามาเราจะทำอะไรเราจะเลือกอะไรเราเราจะยังไงเราเลือกจะเสพข่าวอะไรเราเลือกจะ เปิดคอนเทนต์แนวไหนเราเลือกจะเรียนรู้หรือไม่เรียนรู้นะครับอ่านหนังสือหรือไม่อ่านหนังสือผมว่ามันมีมันมีทุกๆการตัดสินใจเล็กๆน้อยๆพาเรามาอยู่ถึงจุดนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าจริงๆแล้วอ่ะ ผมก็จะเปรียบเปรยบอกว่าบางที สิ่งที่เราเลือกทำหรือ หรือจุดต่างๆเนี่ย connecting the dots เนี่ยมันเหมือนกับชิ้นเลโก้ชิ้นหนึ่งณตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่ามันจะประกอบมายังไงบางทีเราไม่รู้หรือว่าเราไม่เข้าใจ แต่พอผ่านไปสักพักเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ย เวลาเราหยิบมาประกอบแล้วเราย้อนกลับมาแล้วมาตัวตัวเราว่ามันประกอบเป็นรูปเป็นร่างยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ไงก็เพราะเราผ่านประสบการณ์แบบนี้มามันเลยมีชิ้นนี้ทำให้เราเป็นแบบนี้แล้วไอ้ชิ้นนั้นน่ะ ส่วนใหญ่แล้วมันมักจะเกิดขึ้นนอกจาก comfort zone นะครับบางทีคือคือความหลากหลายของชิ้นมันก็ทำให้เรามีตัวตนอีกรูปแบบหนึ่งมันก็จะเชฟตัวเราอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะนั้นทุกๆองค์ประกอบอะ บางทีเราไม่รู้หรอกว่าแต่ละประสบการณ์จะให้อะไรเราเราจะได้อะไรมานะครับเพราะนั้นมันก็เลยผมก็เลยมองว่ามันสำคัญมากที่เอ้ยเราพยายามทำให้เต็มที่เพื่อที่เราจะได้แบบ อยู่ในปัจจุบันแล้วก็ทำตรงนั้นให้ดีที่สุด ไม่ว่ามันจะ fail หรือมันจะ success มันก็เป็นชิ้นชิ้นหนึ่งเป็นประสบการณ์ชิ้นหนึ่งเป็นชิ้นเลโก้ชิ้นหนึ่งที่ เออเราไม่รู้ว่ามันจะต่อยอดอะไรได้บ้าง ยกเว้นมันไม่ได้ทุกเคสนะแต่ว่าบางคนถ้าแบบมีภาพชัดมากรู้อยู่กำลังจะไปตรงไหนโอ้คุณจะยิ่งจะเข้าใจดีเลยเพราะว่าคุณจะเข้าใจว่าแต่ละชิ้นเนี่ยคุณอยากจะได้ชิ้นอะไรบ้างแล้วคุณจะ เริ่ม เสาะหาชิ้นต่างๆเพื่อไปถึงเป้าหมายนั้น แต่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่คุณไม่รู้หรอกว่าชิ้นนั้นจะมีประโยชน์แค่ไหนแล้วเวลาผมฟังเรื่องจากเพื่อนๆที่แบบโหเขา success ไม่ว่าจะทำธุรกิจหรือในที่การงานหรือ professional life เออหลายๆ experience โดยเฉพาะ experience ที่ fail ที่มัน ล้มเหลว หรือที่มันยากลำบากเนี่ย มันมักจะเป็นชิ้นที่เขามักจะแชร์ว่ามันมีค่ามากๆนะครับหรือเป็นหรือบางครั้งเป็นชิ้นที่แบบไม่รู้ว่าจะได้อะไรเลยนะครับวันก่อนผมฟังเรื่องกับเพื่อนเขาบอกว่าเนี่ยช่วงแรกเขากลับมาใช้ทุนให้กับแบงก์อยู่ดีๆต้องไปทำ risk management แล้วก็ไม่รู้เรื่อง นะครับแล้วก็โอ้ต้องติดต่อไปต่างประเทศในประเทศที่กันดารแต่ชิ้นพวกนั้นอ่ะที่เขาแชร์เขาก็สุดท้ายเข้ามาแชร์ทีหลังมันทำให้วันเนี้ยเขาสามารถนำเรื่องราวตรงนี้ทำให้เขาต่อยอด ต่อยอดได้ยินคำว่าต่อยอดใช่ครับเขาเอาชิ้นพวกนั้นอ่ะเออมันส่วนหนึ่งแล้วประกอบทำให้เขาทำอะไรในสิ่งที่เออเขาไม่รู้ณตอนนั้นมาก่อน นะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาถึงข้อคิดทำให้เต็มที่และสุดท้ายและสุดท้าย ผมแชร์ไปบอกว่าหิวโหยจงหิวโหยที่จะเรียนรู้และพัฒนา นะครับก็ วันนี้เทรนด์มันมาแล้ว adaptability เทคโนโลยี Chat จี พี ที อะไรก็แล้วแต่เยอะแยะไปหมดเลยเพราะนั้นสำคัญมากว่าทำอย่างไรที่แบบ เรามีความหิวโหยที่อยากจะเรียนรู้อะนะครับผมว่า moment นี้สำคัญแล้วก็ผมก็แชร์ไปแบบอย่างหยิบ Atomic Habits อาจจะเคยแชร์ใน อี พี ก่อนใช่ไหมครับ เออถ้าเราสามารถทำอะไรให้ดียิ่งขึ้นได้เพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะผ่านไปปีหนึ่งมันสามสิบเจ็ดเท่า วินัยเอ่ยอะไรเอ่ยทุกๆอย่างถ้าเราแบบพัฒนาได้เรียนรู้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันมันก็ทำให้เราเป็นคนที่ ผมว่ามันจะเห็นโลกในมุมมองที่กว้างขึ้นนะครับ แล้วปิดท้ายผมก็แชร์ไปว่า เออคำว่าพัฒนา มัน no pain no gain นะ ผมก็เปรียบเปรยเหมือนกับแบบ weight training อย่างเงี้ยโค้ชจะบอกว่า เนี่ย ต้องยกน้ำหนัก ที่มันหนักมากพอ บางทีเกินกว่าที่จะรับไหว ไม่งั้นกล้ามเนื้อไม่พัฒนา จริงๆแล้วเนี่ย เปรียบง่ายๆเลยคือต้องทำลายกล้ามเนื้อมันจะได้สร้างมัดใหม่ได้แข็งแรงขึ้น คือถ้าเรายก weight เท่าที่เรายกไหวอ่ะ มันไม่ได้มี improvement ต้องยก weight ที่แบบเออเริ่มแบบ ดึงศักยภาพ limit ของเราอ่ะมันถึงจะได้ผล นะครับเหมือนกันถ้าออกกำลังกายวิ่งชิลๆหรืออะไรที่แบบเออมันก็ดีนะ แต่ไม่ได้พัฒนาไง ได้แค่ maintain ก็อยู่ตรงนั้นไงก็ยกได้ประมาณนั้นก็อยู่ตรงนั้นวิ่งได้ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณนี้แต่ถ้าอยากจะพัฒนาต้องไปเกินกว่าที่เราเคยทำได้ above the limit ต้องยกมากกว่าที่เราคิดว่าเราทำได้แล้วจะแข็งแรงขึ้นเลยแล้วจะดีขึ้นเลยแล้วจะทำได้มากกว่าเดิมเลย no pain no gain ในการพัฒนาครับหวังว่าเป็นข้อคิด นะครับหยิบมาสามเรื่องง่ายๆหวังว่าเป็นประโยชน์นะครับกับหลายๆท่านที่ติดตาม The Nerd Learner แล้วอย่าลืมนะครับชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วติดตาม อี พี ที่ถัดไปนะครับขอบคุณครับลาไปก่อนครับ
เพราะทุกวันคือการเรียนรู้ คุณกำลังฟัง The Nerd Learner Podcast.